กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมสอแสบงแห้งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทของผมพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับ สำหรับห้าเหรียญ สำหรับเหรียญห้าบาทเหรียญนี้ปีพศนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับท่าน แต่ที่สำคัญครับ เรามาดูกันครับว่าเหรียญปีพศนี้เหรียญห้าบาทปีพศนี้ ข้อมูลเก่านั้นเขาให้ราคา ตอนนั้นนะครับท่านตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ครับท่านไปดูนะครับ ปีพศสองพันนี้ครับ เดี๋ยวผมค่อยบอกทีหลังแล้วกันนะครับมาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่าน เป็นลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยสวยงามประการนะครับเนี่ย นี่ครับสวยงามประการนะครับ สำหรับปีนี้ครับยังไม่ทำการล้างครับคุณเห็นชัดเจนอยู่ครับว่ารอยดำปีอยู่ แต่ตัวหนังสือก็ชัดเจนครับภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่าน ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วมากสวยงามประการนะครับในแบบนี้ครับ โอ้ยสุดยอดเดี๋ยวกรอบเฟืองครับนี่กรอบเฟือง นิกเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยสำหรับกรอบเฟืองนะครับนี่สวยงามประการนะครับ สำหรับเหรียญนี้ครับท่าน มาดูด้านหลังครับเนี่ย ประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับท่านส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวราราม ส่วนด้านล่างสุดคือห้าบาทไทยแล้วก็ห้าบาทอัลบีครับและอีกจุดหนึ่งครับจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งคือนี่ครับกระเบื้องครับ กระเบื้องเห็นชัดเจนทุกแผ่นนะครับท่านดูดีๆนะครับ แต่ตรงนี้นี่ครับปัญหาอยู่ตรงนี้ครับ ตรงหัวใบไม้ลงมานี่ครับ มันไม่มีครับตอนนี้เหรียญนี้ครับราคาไม่ธรรมดาแน่นอนครับถ้าไม่มีแบบนี้ครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนี้นะครับท่าน ความหนาของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบสี่มิลลิเมตรครับน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับท่าน เป็นเหรียญพระเศียรเล็กอย่างหนานะครับท่านพระเศียรเล็กอย่างหนานะครับ จำนวนการผลิตครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนี้จำนวนการผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านสี่แสนสี่หมื่นสามพันเหรียญนะครับท่านโอ้เยอะนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเยอะมากๆเลยนะครับเนี่ย ในระดับ ยู เอ็น ซี นะครับตกอยู่ที่เหรียญละห้าสิบบาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับท่าน ยู เอ็น ซี ครับข้อมูลเก่านะครับ ข้อมูลเก่าอยู่ที่เหรียญละห้าสิบบาท ต่อหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับ ยู เอ็น ซี นะครับ แต่ตอนนี้ จากห้าสิบบาทพุ่งมาถึงเจ็ดสิบบาทแล้วครับท่านเพิ่มขึ้นมายี่สิบบาทนะครับสำหรับราคานี้ครับที่ประมูล คือ ที่ประเมินครั้งล่าสุดนะครับประเมินครับผมก็เรียกประมูลตลอดเลย ราคาประเมินครั้งล่าสุดครับขึ้นมาที่ เจ็ดสิบบาท ต่อหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับปีพศสองพันห้ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด นี้นะครับท่าน ถ้าใครมีอยู่อนาคตรุ่งนะครับ เพราะตอนนี้ ยังพอหาเก็บได้สบายๆอยู่นะครับท่าน มันยังมีอยู่ในระบบหมุนเวียนอีกเยอะครับ รับรองเลยว่า ทางกองกษาปณ์เนี่ยเก็บไม่หมดแน่นอนครับท่าน เชื่อผมเหอะ ยกเว้นจะยกเลิกการ ใช้ยกเลิก การผลิตไอการผลิตไม่มีอีกแล้วครับ ยกเลิกการใช้แค่นั้นแหละครับท่าน มันถึงจะค่อยๆหมดไปทีละนิดทีละนิดครับ แต่ถ้ายังใช้อยู่ทุกวันนี้ยังไงก็ต้องเจอครับ